สวัสดีครับ นี่ครับผมตามภาพเลยเราจะมาซ่อมกระเป๋า ซิปเสียนะครับผมตัวนี้เป็นซิปกันน้ำนะครับ แบบนี้จะแก้ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับ นี่เริ่มแรกเลยเราจะตัดเลาะเส้นซิปขอบเดิมออกมาให้หมดนะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับผมนี่เราจะต้องเก็บเส้นซิปเดิมไว้ก่อนนะครับ และนี่คือเส้นซิปที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ เป็นเส้นซิป วาย เค เค เบอร์สิบฟันไนลอนนะครับผม แต่ก่อนจะติดซิปนะครับผม เราจะต้องห่อกุ้นขอบที่ปากกระเป๋าก่อนนะครับ เพื่อทำให้ขอบกระเป๋ามันแข็งแรงนะครับ เพราะว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋ายางกันน้ำนะครับผม ซึ่งอาจจะฉีกขาดได้ง่ายนะครับ นี่คือกระเป๋าที่ติดซิปแล้วนะครับผม ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ลืมกดอัด เลยไม่มีภาพตอนเย็บซิปนะครับ นี่ยังมีคราบกาวอยู่เดี๋ยวเราต้องมาเอาออกทีหลังนะครับผม อ่าแล้วบางจุดเราต้องเย็บเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมกับกระเป๋า Enduristan เปลี่ยนเส้นซิปใหม่นะครับ เป็นซิปขนาดใหญ่นะครับ เบอร์สิบ วาย เค เค นะครับ นี่เราใส่ปลายจับเดิมให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองชมรอบๆนะครับ ผลงาน ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ สามารถสนับสนุนโดยการกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม ขอบคุณมากครับ